ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วโลกทุกๆท่าน รายการสุดยอดภาษากับมหาปริญญาได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้เราก็ยังอยู่กันด้วยเรื่องของ คำว่าพุทธมนต์อันได้แก่คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็ได้ขยายความกันโดยการเอาเนื้อหาสาระที่พระท่าน นำไปใช้สวดสาธยายใน งานมงคลต่างๆที่เรียกกันว่า7ตำนาน12ตำนาน คำว่า7ตำนาน12ตำนานก็คือพระสูตรสำคัญหลักๆ17สูตรบ้าง12สูตรบ้างเราได้ขยายความกันในพระสูตรแรกก็คือมงคลสูตรนั้นได้จบเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ เราเมื่อคราวที่แล้วได้ขยายความถึง สูตรที่2ก็คือเรื่องของรัตนสูตร รัตนสูตรก็เป็นตอนแรกได้พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน เมืองเวสาลีที่เกิดเหตุเพศภัย หลังจากที่กษัตริย์ลิชวีเนี่ยปกครองไพร่ฟ้าประชาชนเจริญรุ่งเรืองกันมาจนกระทั่ง7ชั่วราชกุลอยู่ๆก็เกิดภัยแล้งเกิดภัยธรรมชาติเกิดอมนุษย์ก็ออกมาเบียดเบียนกินซากศพทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยกันมากมายแล้วก็ทำให้ โรคอหิวาตกโรคหรือโรคระบาดนะระบาดกันไปตายกันเป็นจำนวนมากก็เกิดการประชุมกันว่าแล้วทำยังไงจะแก้ไขเหตุการณ์นี้ได้ บางพวกก็นำเสนอครูทั้ง6แต่บางพวกก็นำเสนอบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุดท้ายก็มาลงที่ว่าให้ไปนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากกรุงราชคฤห์ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้อุปถากดูแล พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับกิจนิมนต์แล้วพระเจ้าพิมพิสารก็พาไพร่ฟ้าประชาชนทำถนนหนทาง โปรยดอกไม้ส่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเสด็จไปยังเมืองแคว้นเวสาลีหรือเมืองเวสาลีเพื่อจะไปทำภารกิจในการที่จะ ทำให้ประเทศชาตินั้นมีความสงบร่มเย็นกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคราวที่แล้วเราได้ขยายความมาถึงตรงนี้ว่าพระเจ้าพิมพิสาร พาประชาชนส่งเสด็จไปเองเลย แล้วก็เอาเรือประดับตกแต่งอย่างดีให้พระภิกษุสงฆ์กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมแล้วก็คือพระพุทธเจ้ากับพระภิกษุสงฆ์ประมาณ500รูปนั้นน่ะ เสด็จลงเรือ พระเจ้าพิมพิสารส่งเสด็จไปถึงน้ำท่วมถึงคอของท่านนะเขาเรียกพระศอก็คอจากนั้นพระองค์ก็ กลับมารออยู่ที่ฝั่ง เพื่อรอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จกิจนิมนต์แล้วก็จะได้พากลับอย่างกรุงราชคฤห์คราวนี้วันนี้เรามาขยายความต่อไปว่าถ้าบอกเทวดาเบื้องบนจนถึงอกนิฏฐภพได้พากันทำการบูชานาคราชทั้งหลายมีกัมพละนาคราชและอสตระนาคราชเป็นต้นซึ่งอาศัยอยู่ใต้แม่น้ำคงคาก็พากันทำการบูชาด้วยการบูชาใหญ่อย่างนี้ อย่าคิดว่ามนุษย์ทำการบูชาอย่างเดียวแม้เทวดาเนี่ยท่านบอกโอ้โห ไล่จนกระทั่งนู่นไปถึงอกนิฏฐภพนู่นนะเป็นชั้นพรหมโลกนั่นนะ ก็ทำการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันอย่างโกลาหลเลย นาคราช ที่พากันอยู่ใต้แม่น้ำอยู่อะไรต่างๆก็พากันบูชาด้วยเหมือนกันเพราะคนเห็นอานุภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าใจเรื่องบุญและบาปแล้วเนี่ยก็พากันสักการะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปทางแม่น้ำคงคาสิ้นระยะทางไกลประมาณ1 โยชน์ก็เข้าเขตแดนของพระเจ้าลิชวีกรุงเวสาลีตอนนั้นพวกเจ้าลิชวีก็ทำการบูชาเป็น2 เท่าที่พระเจ้าพิมพิสารทำการบูชาออกไปรับเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงในน้ำประมาณแค่พระศอ พระเจ้าพิมพิสารส่งพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือเดินเข้าไปกลางน้ำนะเอาจนกระทั่งน้ำท่วมถึงคอแล้วก็ กลับขึ้นไป พระเจ้าวิชวีก็เหมือนกันลงมารับเลยเรือพอใกล้จะถึงฝั่งก็ลงมารับ เป็นการแสดงความยินดีปรีดาที่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาถึงแล้ว ขณะนั้นเองครู่นั้นเองมหาเมฆมียอดคลุมด้วยความมืดมีแสงฟ้าแลบเคลื่อนตัวไปส่งเสียงคำรามคลืนคลืนก็ตั้งขึ้นทั้งสี่ทิศลำดับนั้นพอพระผู้มีพระภาคเจ้ายกพระบาทแรกวางลงริมฝั่งแม่น้ำคงคาฝนโบกขรพัดก็โปรยเม็ดลงมา ชนเหล่าใดต้องการจะเปียกชนเหล่านั้นก็ย่อมเปียก คือฝนโบกขรพัดเนี่ยท่านบอกมันจะออกเป็นคล้ายๆเป็นเม็ดฝนสีแดงคล้ายๆน้ำแดงที่เราเรียกกันในปัจจุบันเนี่ยนะ แต่มีข้อพิเศษคือถ้าฝนโบกขรพัดตกเนี่ยใครอยากให้เปียกก็เปียกใครไม่อยากให้เปียกก็ไม่เปียก คือความรู้สึกโอ๊ยไม่ได้หรอผ้าเรายังดีอยู่ไม่อยากให้เปียกมันก็ไม่เปียกแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอยากรู้ว่ามันฝนนี่มันมีความเย็นความอะไรขนาดไหนก็เปียกหน่อยดิมันก็เปียกนั่นคือเป็นความพิเศษของฝนโบกขรพัด เกิดขึ้นด้วยอำนาจของกำลังบุญกำลังบารมีของพระพุทธเจ้าแล้วก็เรื่องของเทวฤทธิ์ฤทธิ์ของเทวดาด้วยบุญบารมีของพระพุทธเจ้าผสมผสานกันไปอย่างนั้นผู้ไม่ต้องการเปียกก็ไม่เปียกในที่ทุกแห่งน้ำย่อมไหลไปเพียงแค่เข่าแค่ขาแค่เสเอวแค่คอซากศพทั้งปวงถูกน้ำพัดลงสู่แม่น้ำคงคาคือซากศพทั้งหลายก็ถูกน้ำเนี่ยถูกฝนโบกขรพัดไหลเซาะลงไปเอาไปรวมไว้ในแม่น้ำคงคาคนบอกโอ้ยแม่น้ำคงคาจะไม่เน่าเสียหรือปัจจุบันนี้ขนาดว่าคนอินเดียมีจำนวนมากมายมหาศาลที่พากันเผาศพแต่ละวันแต่ละวันเผาเสร็จก็โยนลงแม่น้ำคงคาแม่น้ำคงคาแม่น้ำคงคา แต่ว่าแม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำพิเศษที่สามารถฆ่าเชื้อของซากศพเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี แม้ปัจจุบันก็เลยทำให้แม่น้ำคงคานั้นยังไม่ได้เน่าเสียไปพื้นดินก็สะอาดพวกเจ้าฤชวีให้พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ทุกๆหนึ่งโยชน์ในระหว่างทางถวายมหาทาน โอ้โหแค่ เหยียบพระบาทลงไปแผ่นดินเท่านั้นน่ะ ชำระล้างพวกซากศพต่างๆของเน่าของเสียออกไปหมดเลยสะอาดเลยแผ่นดิน พระเจ้าฤชวีเห็นอานุภาพอย่างนั้นก็เกิดความศรัทธาก็จัดถวายทาน เหมือนพวกเราไปต้อนรับพระธุดงค์หรือต้อนรับ ธรรมยาตราเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเงี้ยก็ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแต่ละจุดแต่ละจุดกันไปทรงทำการบูชาเป็นทวีคูณ3วันจึงนำเสด็จสู่กรุงเวสาลี เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จถึงกรุงเวสาลีท้าวสักกะจอมทวยเทพพระอินทร์ท้าวสักกะเทวราช อันหมู่เทพห้อมล้อมก็เสด็จมาถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับยืนใกล้ประตูพระนครทรงเรียกท่านพระอานนท์มาสั่งว่าดูก่อนอานนท์ เธอจงเรียนรัตนสูตรนี้ถือเครื่องประกอบพลีกรรมเดินเที่ยวเดินไประหว่างปราการ3ชั้นแห่งกรุงเวสาลีกับพวกเจ้าฤชวีราชกุมารทำพระปริตแล้วได้ตรัสรัตนสูตรพระพุทธเจ้าพอไปถึงเสร็จปั๊บก็ตรัสเรียกพระอานนท์มาแล้วก็ให้พระอานนท์เรียนรัตนสูตรแล้วก็ให้ทำพิธีถ้าเหมือนปัจจุบันก็คือให้เจ้าฤชวีอุ้มบาตรประมาณนั้นนะให้พระอานนท์เป็นคน รดน้ำมนต์ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นพระองค์ก็เลยให้ตรัสเป็นรัตนสูตร ซึ่งแปลงเป็นพระคาถาพระคาถาเรียกเป็นพระคาถาที่หนึ่งว่ายานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขสัพเพวภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตัง แปลความเป็นภาษาไทยมาเลยว่า ภูตทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้นหรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศดังนั้นคำว่าภูตนี่อย่างหนึ่งนะผีนั่นอย่างหนึ่ง ปีศาจนั่นอย่างหนึ่ง ภูตผีปีศาจ ที่เราเอามาพูดเป็นผสมปนเปกันแท้ที่จริงแล้ว ภูตนั้นก็เป็นประเภทที่มีกำลังฤทธิ์ที่จะ แปลงกายได้อะไรได้ก็ว่ากันไปนั่นก็เรียกเป็นพวกภูต พวกผีก็อย่างที่เราเรียกกันก็คือพวกสัมภเวสีที่เข้าใจกันว่าเป็นพวกผีเล่ร่อนพวกผีไม่มีญาติอะไรพวกนี้ก็เรียกว่าสัมภเวสียังไม่ได้ไปผุดไปเกิดอะไรประมาณนั้นถ้าปีศาจนี่พวกที่ตายไปแล้วเกิดความอาฆาตแค้นหรือมีพวกที่ ยังห่วงทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆก็ยังไม่ไปเกิดก็ยังกลับมาดูแลสมบัติต่างๆเหล่านั้นบางทีก็จะเป็นปีศาจก็มี ก็ไปแยกซึ่งรายละเอียดเราคงไม่ได้เจาะเอาไว้ตรงนี้ บอกพวกภูตต่างๆที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ขอให้ภูตทั้งปวงจงเป็นผู้มีใจดีและจงฟังภาษิตโดยเคารพเถิด อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นพระคาถาที่หนึ่งท่านได้ตรัสมาอย่างนั้นพระคาถาที่สองตัสมาอิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโรธรรมานุสยาปชายทิวาจรัตโตจหรันติเยพลิงตัสมาหิเนลักขถะอปมัตตาเพราะฉะนั้นแลภูตทั้งปวงท่านจงใคร่ครวญจงแผ่เมตตาต่อหมู่มนุษย์ด้วยเถิด นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นเป็นก็เรียกว่าเป็นคำเกริ่นว่า พวกภูตทั้งหลายนะเนี่ยพวกท่าน จงฟังภาษิตของเราด้วยความเคารพแล้วก็บอกไว้ว่าเนี่ยให้ตั้งความเมตตาปรารถนาดีต่อมนุษย์ด้วย อย่าไปคิดทำร้ายอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันประมาณนั้น มนุษย์เหล่าใดนำเครื่องเซ่นสรวงมาให้ทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะเหตุนั้นขอท่านทั้งหลายอย่าประมาทจงรักษามนุษย์เหล่านั้น เพราะว่าเครื่องเซ่นสรวงก็คือ อุทิศส่วนกุศลทำบุญ อย่างนี้เป็นต้นเลยนะไปให้ก็อย่าไปทำร้ายมนุษย์เขานะให้อนุโมทนาแล้วก็รักษามนุษย์เหล่านั้นก็จะได้มีชีวิตเอาทำบุญกุศลกันต่อเนื่องกันไปคาถาที่3ก็บอกว่ายังกินจิวิตังอิทวาหูลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุทรัพย์เครื่องปลื้มใจหรือรัตนชาติที่ประณีตใดๆที่มีในโลกนี้ในโลกอื่นหรือในสวรรค์ ทรัพย์หรือรัตนชาตินั้นที่เสมอด้วยตถาคตไม่มีนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ก็คือกำลังตรัสบอกพวกภูต พวกอมนุษย์ทั้งหลายให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกนี้แล้วก็ในโลกอื่นหรือในสวรรค์ในภพสามเนี่ย รัตนชาติที่ เป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจหรือมีคุณค่ามหาศาลเท่ากับพระตถาคตคือข้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่มี แต่บอกด้วยสัจจะนี้ขอความสวัสดี จงมีก็คือ ด้วยความจริงอันเนี้ยความสงบสวัสดีหรือความ สงบที่เกิดขึ้นจงบังเกิดมีแก่ เมืองเวสาลีนี้พระคาถาที่4ท่านก็ตรัสต่อว่าขยังเวลาคังอมตังปณีตังยทัสสคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะ ธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณี พระคาถาที่4ท่านก็ตรัสต่อว่าขยังเวลาคังอมตังปณีตังยทัสสคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะ ธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุพระสักยมุนีผู้มีพระทัยตั้งมั่นทรงบรรลุธรรมใดอันเป็นที่สิ้นกิเลสปราศจากราคะเป็นอมตะธรรมอันประณีตไม่มีธรรมใดๆที่เสมอด้วย ธรรมนั้นนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจานี้ขอให้มีความสวัสดีบอกว่ารัตนะใดหรือแก้วอันใดที่ว่ามีคุณค่ามหาศาล แก้วนั้นก็ไม่มีคุณค่าเสมอด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เป็น รัตนะอันประเสริฐ ที่จะทำให้มนุษย์นั้นหยุดการเวียนว่ายตายเกิด นะไปสู่ฝั่งพระนิพพาน นั้นเราจะมีสะสมแก้วสะสมเงินทองอะไรมากมายก่ายกอง แต่ถ้าไม่มีธรรมะนะปฏิบัติธรรมไม่เข้าถึงพระธรรมกายไม่รู้จักหนทางสายกลางการที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั้นก็ยังไม่มีแต่ถ้าเรามีธรรมะปฏิบัติธรรมจนกระทั่งรู้เส้นทางสายกลางรู้ว่านี่คือจะไปสู่พระนิพพาน นั่นแหละก็คือจะเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดแล้วไม่มีอะไรที่จะประเสริฐสุดเท่ากับธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าด้วยสัจจวาจาเนี้ยขอให้ความสงบสุขสวัสดีสิริมงคลต่างๆบังเกิดมี ต่อมาท่านบอกเป็นพระคาถาที่5ว่ายัมพุทธเศรษโถปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐตรัสสรรเสริญธรรมสมาธิใดว่าเป็นธรรมสะอาดตรัสถึงสมาธิใดว่าให้ผลโดยลำดับสมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธินั้นไม่มีนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดีก็เป็นการขยายความถึงเรื่องของธรรมะว่าเกิดความประณีตด้วยจากการที่สมาธิจิตเราหรือความตั้งมั่นเห็นจิตพอเราเห็นจิตเราละเอียดจิตของเราตั้งมั่นเป็นสมาธิมันก็จะรู้ธรรมเห็นธรรมด้วยสภาวะจิตที่สงบที่ละเอียดที่ประณีตพระคาถาที่6ว่าเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาลิเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิไนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุความหมายแปลความหมายว่าบุคคล108จำพวกที่สัตบุรุษสรรเสริญซึ่งจัดเป็นบุคคล4คู่เป็นสาวกของพระสุคตเป็นผู้ควรแก่ทักขิณา ทักษิณาทานที่เขาถวายในบุคคลเหล่านั้นมีผลมากนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจานี้ขอให้มีความสวัสดีคือท่านแปลความหมายว่า บุคคลที่ปฏิบัติธรรมตั้งแต่บรรลุตั้งแต่ระดับพระโสดาบันโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกิทาคามรรคสกิทาผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหัตมรรคอรหัตผลเนี่ย ท่านเรียกว่า4คู่8บุรุษ แล้วก็ขยายความไปถึง108จำพวกที่ได้รับการยกย่องสรรเสริญ ว่าบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบุคคลผู้ทำทานโดยเฉพาะทำทานกับท่านเหล่านี้ที่เป็นพระสงฆ์นี่นะท่านบอกว่าอันเนี้ยได้บุญอย่างมากมายมหาศาลแล้วก็อย่างนี้ผู้ที่บรรลุตั้งแต่พระโสดาบันไปอย่างนี้ ที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นรัตนะอันประเสริฐเป็นรัตนะอันประณีตที่ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน เพราะท่านเหล่านี้นะได้รู้หนทางแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วไม่กลับมาการไม่ได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดยกเว้นพระโสดาบันที่จะต้องกลับมาอย่างมากก็แค่7ชาติหรืออย่างพระ สกิทาคามีก็1ชาติอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ยังไงก็ตาม ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแบบทุกข์ทรมานเหมือนทั่วไปอย่างไงยังไงก็ต้องนิพพานแน่นอน ก็บอกด้วยความที่เป็นสัจจวาจาอันแท้จริงว่าพระสงฆ์เป็นรัตนะอันประเสริฐอย่างยิ่งอีกประการหนึ่ง บอกก็ขอให้ความสุขสวัสดีมันเกิดมีนี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยการเราจะนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บางคนยังไม่เข้าใจเลยว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในความหมายที่พระพุทธเจ้าตรัสหรือว่าในพระสูตรต่างๆนั้นมันมีการขยายความถึงความ ละเอียดลึกซึ้งของพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะมันไม่ใช่ว่า เอามาตีความกันตื้นๆแล้วก็บอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่นับถือพระสงฆ์แล้วนับถือแต่พระพุทธพระธรรม นั่นเพราะไม่เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยมันมีพระพุทธเจ้าในระดับเบื้องต้นที่เป็นกายมหาบุรุษหรือกายสิทธัตถะ แล้วก็พระพุทธเจ้าในระดับลึกก็คือเป็นถาคตหรือเป็นกายแห่งการตรัสรู้ธรรมก็คือพระธรรมกายภายในของพระองค์ จากนั้นแม้ในพระสงฆ์ก็เหมือนกัน บุคคลผู้ที่ปฏิบัติหรือบวชมาเป็นสมมติสงฆ์ แล้วก็บุคคลผู้ปฏิบัติจนกระทั่งบรรลุเป็นพระโสดาบันสกิทาคานาคาอรหัตอย่างนี้ ก็มีความละเอียดลึกซึ้งออกไปอย่างไรก็ตามพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะหรือพระรัตนตรัยนี้เนี่ยเราจะไปแยกจากกันอย่างนั้นก็ไม่ได้นะมันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวซึ่งกันและกันเหมือนบางคนบอกโอ้ยอย่างนั้นเรากินแต่น้ำอย่างเดียวไม่กินข้าวแล้วนี่ ร่างกายเราก็ไปไม่ไหวแต่บางคนบอกว่า รู้สึกว่าไม่อยากกินน้ำแล้วจะกินข้าวอย่างเดียวตลอดชีวิตอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันก็เป็นของเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปทำความเข้าใจนะเราเป็นชาวพุทธหรือผู้ที่ศึกษาเรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราอย่าไปตามกระแสไม่ใช่กระแสโลกโจมตีพระ ก็พากันไปเชื่อจนกระทั่ง หมดโอกาสในการสร้างบุญสร้างบารมีของตนเองแต่อย่างไรก็ตามให้ยึดดูด้วยว่าพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะในความหมายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเป็นทรัพย์อันประณีตทรัพย์อันประเสริฐนี้ที่จะเป็นที่พึ่งที่ลึกให้มนุษย์อย่างแท้จริงนั้นมันเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหนปฏิบัติให้เข้าถึงได้อย่างไรตรงนี้ต่างหากที่เราจะต้องไปทำความเข้าใจแล้วก็ พากันศึกษาเรียนรู้ให้ดีอันนี้ก็เป็นพระคาถาที่6ว่า รัตนะที่ประณีตอื่นใดจะเสมอเหมือนด้วยพระสงฆ์นั้นไม่มีด้วยสัจจวาจานี้ขอความ สุขสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองความเป็นสิริมงคลบังเกิดมีแก่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย พระคาถาที่7เยสุปยุตตามนสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติงพุนชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุบุคคลเหล่าใดในศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้าเป็นผู้ประกอบตนไว้ดีมีใจมั่นคง หมดความห่วงใยบุคคลเหล่านั้นชื่อว่าบรรลุอรหัตผล ยังถึงอมตะนิพพานรับรสความดับสนิทแบบได้เปล่านี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจานี้ขอให้มีความสวัสดีแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นว่า พระสงฆ์ของลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่มีการฝึกฝนอบรมตนไว้อย่างดีมีจิตใจมั่นคงก็คือปฏิบัติตั้งใจประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้นี่คือเป็น วัตถุประสงค์เป็นเป้าหมายของการบวชมาว่า สุดท้ายเราต้องการไปหมดกิเลสนะต้องการไปเป็นพระอรหันต์นะอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่ามันจะเป็นได้ยังเป็นไม่ได้ก็ไม่สำคัญสำคัญว่าบวชมาแล้วเนี่ยจะต้องมีจิตใจมั่นคงมีการฝึกฝนอบรมตนเองอย่างดี อย่างนี้ท่านบอกว่าบุคคลผู้ปฏิบัติอย่างนี้กระทำอย่างนี้ก็จัดเป็น รัตนะอย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นสังฆรัตนะ เป็นแก้วที่ละเอียดประณีต ในความหมายนี้มาพระคาถาที่8เนี่ยท่านก็ได้ตรัสว่ายะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกัมปิโย ตถูมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อีธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สัตบุรุษเหล่าใดพิจารณาเห็นแจ้งอริยสัจเราเรียกสัตบุรุษเหล่านั้นว่ามีอุปมาเหมือนเสาเขื่อนที่ฝังดินอันไม่หวั่นไหวเพราะลมที่พัดมาจากทิศทั้งสี่ นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี ก็เช่นเดียวกันว่าในการที่ ความเป็นพระสงฆ์ที่จัดว่าเป็นรัตนะอันประณีตเนี่ยท่านจะต้อง มีความมั่นคงไม่หวั่นไหวในโลกธรรม ไม่หวั่นไหวในมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์นี่ถ้าทำใจท่านบอกหนักแน่นเหมือนเสาเขื่อนคำว่าเสาเขื่อนก็คือ เป็นเสาที่ท่านฝังไว้เป็น ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเราเรียกกันว่าเป็นเสาหลักเมืองทำนองนั้น ฝังลงไป แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ให้ ความมั่นคงของประเทศนั้นๆถ้าเป็นหรืออีกอย่างหนึ่งที่เรียกกันวางศิลาเริ่มหรือวางศิลาฤกษ์ประมาณนั้นแหละ แต่ในยุคนั้นเขาใช้เสาไม้นะเสาไม้บางแห่งก็ใช้เสาตะเคียนก็มีใช้เสาไม้ที่เป็นมงคลก็มีแล้วเอามาปักไว้ที่หน้าประตูเมือง เขาเรียกว่าเป็น เสาเขื่อนเสา อินทขิลของเขาจะทำให้เกิดความมั่นคงคือฝังลงไปลึกมาก ใครจะไปโยกไปโครงไปคอนอะไรต่างๆก็ไม่ได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบให้เห็น ว่าถ้าพระภิกษุที่บวชมาแล้วจิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหวในโลกธรรมไม่หวั่นไหวไปตามอำนาจกิเลส ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม จนกระทั่งได้บรรลุธรรมอย่างนี้ก็จัดว่าเป็นสังฆรัตนะเป็นรัตนะอันประณีตอีกประการหนึ่งถ้าบอกด้วยสัจจวาจานี้เนี่ย ที่ตัดเป็นความจริงไปอย่างนี้ให้ความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ก็เป็นพระคาถาที่8ที่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ถึงเรื่องราวของรัตนสูตรส่วนว่าพระคาถาที่9จะมีความหมายว่าอย่างไรและสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่พระอานนท์ได้ศึกษาเรียนรู้ไปแล้วเอาไปสาธยายแล้วจะสามารถเอาความเจริญรุ่งเรืองเอาความสงบสุขกลับมายังเมืองเวสาลีได้หรือไม่เดี๋ยวเราเข้ามาติดตามในคราวต่อไปสำหรับวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุการ ให้บุญรักษาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพร